วันฮาโลวีนใกล้จะมาถึงแล้ว ที่เมืองมอนสเตอร์วิลมีการประกวดกินลูกกวาดวันฮาโลวีน เหล่ามอนสเตอร์ที่นี่ไม่ได้ทำให้มนุษย์หวาดกลัว พวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาต่างแอบเก็บขนมจากเมืองมนุษย์มาตลอดทั้งปี เพื่อใช้ในการแข่งขัน การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น มีเหล่าผีและสัตว์ประหลาดมากมาย ตั้งแต่กอบลิน ผีปอบ แวมไพร์ ไปจนถึงมนุษย์หมาป่า และมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชื่อมาวิน เขาเป็นนักกินขนมจอมจุ เขาเป็นแชมป์ติดต่อกันมา 3 ปีซ้อน การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น มาวินโกยช็อกโกแลต ลูกอม และกัมมี่เวิร์มเข้าปากอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงเชียร์อันแซ่ซ้อง จู่ๆการกินก็ชะลอตัวลง มาวินรู้สึกไม่สบายและปวดท้องมาก จนเพื่อนของเขาไลลาสังเกตเห็น และเข้าไปบอกว่ามาวินพอแล้วไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ มันไม่คุ้มเลยที่จะทำให้ตัวเองป่วย มาวินออกจากการแข่งขันยอมรับขีดจำกัดของตัวเอง การแข่งขันได้ยกเลิก เหล่าสัตว์ประหลาดจึงเอาขนมไปแจกเด็กๆที่เมืองม